สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ข่าวดีมากๆเลยเราจะได้ชมผลงานของน้องเจ้ารู้ซือแล้วนะคะ แล้วก็น้องหวังอันวี่ค่ะในจีน costume โบราณแนวเซียนเซียนะคะ เทพเซียนมาแล้วค่ะตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ โอ้โห ชื่อก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความน่าหวัดเสียวอยู่นะคะตำนานรักผนึกสวรรค์เนี่ยจริงๆแล้วชื่อนี้ก็โอเคอยู่เพราะว่าไอ้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดินแดนเทพเจ้านั้นปกติแล้วจะถูกผนึกอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านของพระเอกนางเอกเราในภาคของซันอินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้นะคะเวลาของชีวิตอยู่ในสามอาณาจักรล่างเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความเชื่อมโยงนะคะของเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์หรือว่าเป็นตำนานรักสองสวรรค์ในซีซั่นสองเนี่ยมันเกี่ยวโยงอะไรบ้างนะคะกับซีซั่นที่หนึ่งถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเนี่ยมีข้อมูลนะคะรายละเอียดแน่นๆในซีซั่นที่หนึ่งที่เกี่ยวกับความรักสามเศร้านะคะขององค์ชายเผ่าพยัคฆ์นะคะซึ่งผู้หญิงซึ่งเป็นคนรักของเขาสองคนนะคะจากเผ่าปีศาจจิ้งจอกเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆเลยค่ะในภาคของเซินอินนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านฉางฉินนะคะซึ่งเป็นคนที่องค์ชายของเผ่าพยัคฆ์รักแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชิงลี่นะคะซึ่งชิงลี่คนนี้นี่ก็มีความพิเศษหลายๆอย่างนะคะชิงลี่นะเป็นคนที่มีความรักมั่นแล้วก็ต้องการจะเอาชนะองค์ชายนะคะจากเผ่าพยัคฆ์มากๆแล้วก็มีความอิจฉาริษยาฉางฉินอยู่นะคะต่อมาค่ะหลังจากที่เสร็จศึกนะคะเมื่อเอ่อตอนที่เป็นภาคที่หนึ่งอะตำนานรักสองสวรรค์ซีซั่นที่หนึ่งนะคะนางนั้นเนี่ยก็หลุดเข้าไปในดินแดนจิวโยค่ะดินแดนจิวโยนั้นนะคะถูกผนึกแล้วก็ถูกดูแลโดยท่านสัจเทพเทียนฉี่นะคะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งปีศาจเป็นเทพเจ้าแห่งปีศาจดูแลปีศาจด้วยนะคะสำหรับท่านเทพผู้เย็นชาเย็นชาสุดๆของพวกเราค่ะท่านเทียนฉี่นั่นเองนะคะทีนี้หลายๆท่านเนี่ยอาจจะจำท่านเฉียนอี้ได้นะคะท่านเฉียนอี้เนี่ยก็เคยเป็นสัจเทพมาก่อนแล้วก็เป็นคนแรกๆอีกด้วยที่ท่านชิงเทียนเทพบรรพกาลเนี่ยต้องการจะให้เป็นเทพเจ้าในสายรับพลังหุนตุนค่ะแต่ทีนี้ด้วยความที่เฉียนอี้นั้นเขาเป็นเทพเจ้าสายเขาเรียกอะไรสายสายแห่งความเป็นจริงนะคะ <laughs> เขาไม่ยอมรับเรื่องอะไรล่ะรับแล้วเขาต้องตายเขาต้องดับศูนย์เขาไม่ยอมรับเขาก็ดื้อนะจุดนั้นจนกระทั่งซางกู่ของพวกเราซึ่งเป็นทายาทที่แท้จริงของท่านชิงเทียนก็ต้องมารับไปนะคะแต่ทีนี้ในซีซั่นที่หนึ่งนั้นก็คือ ความรักนะคะที่ทุกคนมีต่อซางกู่ไม่ว่าจะเป็นสัจเทพเทียนฉี่ไม่ว่าจะเป็นสัจเทพปายเจียนะคะก็เลยมีการแย่งกันที่จะเอาแล้ววะจะหาวิธีรับหุนตุนนะคะมันก็เลยเกิดเรื่องราวยุ่งๆขึ้นในซีซั่นที่หนึ่งนั่นแหละค่ะทีนี้ท่านสัจเทพต้องเรียกว่าอดีตสัจเทพนะคะเฉียนอี้นั้นท่านก็ยังมีบทบาทอยู่เพราะว่าเจ้าชิงลี่เนี่ยค่ะปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ก็ไปทำพันธสัญญานะคะมอบอ่ะมอบร่างกายแล้วก็มอบเอ่อมอบร่างกายคือไม่ได้จะเอาไป featuring หรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าทางด้านของท่านเฉียนอี้เนี่ยท่านถูกไปเอ่อเก็บตัวไว้อะอยู่ในจิวโยนะคะไม่ให้ออกไปไหนไงเพราะว่า <laughs> เรียกว่าไงดีอะคือท่านมีพลังเยอะถึงแม้ว่าจะถูกถูกปลดจากคำว่าสัจเทพออกไปแล้วนะคะแต่ถามว่าพลังของความเป็นเทพเจ้ายังมีอยู่ไหมท่านเฉียนอี้มีเทพเจ้านะคะคือพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่เต็มตัวเลยค่ะแล้วในภาคที่เป็นเยี่ยหมีนะคะในภาคมหาเทพไปสัวเนี่ยคือท่านเฉียนอี้อะค่ะเบื่อแล้วที่จะอยู่จิวโยนะคะขึ้นไปนู่นค่ะขึ้นไปดินแดนเทพเจ้าไปอยู่ดื่มเหล้ากับท่านท่านจือหยางนะคะคือเขาเป็นเพื่อนสนิทกันก็ไปอยู่โน่นแล้วเพราะฉะนั้นท่านเฉียนอี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เทพเจ้าที่เลวร้ายนะคะเพียงแต่ว่าเขาเบื่อไงแล้วก็มีความแบบเออไม่ชอบท่านเทพเจ้าท่านเทพบรรพการชิงเทียนอะไรแบบนี้นะคะเป็นเป็นในแนวเทพเจ้าหัวรั้นนะคะทีนี้ชิงลี่อะค่ะได้พลังนะคะพลังที่เป็นส่วนของ ส่วนหนึ่งของทางท่านเฉียนอี้มาประกอบกับนะคะชิงลี่เนี่ยเคยเป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะที่เคยถูกเลี้ยงโดยท่านสัจเทพเทียนชีเพราะฉะนั้นแล้วไอพลังของความเป็นเทพเจ้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่างของชิงลี่ถึงสององค์ด้วยกันนะคะนั่นก็คือสัจเทพเทียนฉีแล้วก็สัจเทพเฉียนอี้ค่ะก็เลยทำให้ชิงลี่นั้นโอ้โหมีพลังแบบสูงมากๆนะคะแล้วก็มาจัดการกับเอ่อมาสร้างแผนการต่างๆนานาในภาคเซินอินเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาจัดการกับผู้เป็นลูกชายของซางกู่แล้วก็ไปเจียแล้วก็เป็น ผู้ที่เป็นหลานรักนะคะของท่านสัจเทพเทียนฉี่โอ้โหเห็นไหมคะคุณชิงหลิงนะคะผู้แต่งเรื่องนี้ก็มีความโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้าสู่ด้วยกันอย่างสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับตัวละครเหล่านี้อยู่ก็จะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราดูละครนั่นเองแต่ถามว่าถ้าจำไม่ได้เลยจะดูสนุกไหมดูสนุกแน่นอนค่ะเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ไม่ได้มาเอ่อเน้นแล้วก็เอ่อย้อนเราไปในอดีตมากมายนักไม่ใช่แบบนั้นนะคะเรื่องก็จะเริ่มใหม่ไปค่ะเพราะว่าเซินอินนั้นนะคะหรือว่าเฟิงอินเนี่ยเฟิงอินนั้นก็จะเป็นเหมือนกับ ในในละครยังไม่รู้เนาะว่าจะออกมาแบบไหนแต่เอาเป็นในนิยายก่อนละกันนะคะคือเฟิงอินเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นนกฟีนิกซ์ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นเฟิงหวงอยู่แล้วตำแหน่งคือเฟิงหวงรออยู่แล้วเพราะว่าเฟิงหลันนะคะผู้ที่เป็นจักรพรรดินีของฟีนิกซ์อ่ะควบตำแหน่งจักรพรรดิสวรรค์อยู่ด้วยค่ะงานนางเยอะแล้วก็ในภาคของเซินอินนี้นะคะท่านองค์ชายนะคะองค์ชายเจียนน่ะองค์ชายชื่อจริงชื่ออะไรที่เป็นลูกชายของท่านทวายไลท์นะคะอดีตจักรพรรดิสวรรค์องค์ก่อนที่เสียสละชีวิตนะคะดวงวิญญาณเพื่อทำลายเอ่อทำลายล้างไอ้ไม่ให้เกิดสงครามขึ้นคือหยุดสงครามนั่นแหละแล้วร่างหายไปดับศูนย์นะคะดังนั้นแล้วก็กำลังเอ่อได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าดวงวิญญาณนั้นติดติดอยู่ที่ขนนกฟีนิกซ์นะคะก็เลยทำให้ท่านเฟิงหลันก็มีความความหวังแล้วก็รอท่านองค์ชายเนี่ยแหละเจียนนะคะกลับมาค่ะซึ่งก็กำลังจะกลับมาแล้วแล้วพอองค์ชายกลับมาเนี่ยพระนางก็จะต้องขึ้นสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะไปอยู่กับซางกู่นั่นเองซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะคะเพราะว่าซางกู่เคยมีภาคหนึ่งเป็นโฮฉือซึ่งลงมาอยู่ที่สามอาณาจักรล่างค่ะก็ได้เฟิงหลันนั่นแหละนะคะเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าใช้คำว่าแม่บ้านดูแลทุกอย่างนะคะให้กับให้กับโฮฉือของพวกเรานะคะในจุดนั้นก็เลยเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็นั่นแหละต้องกลับขึ้นไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะพร้อมกับคู่ครองของนางค่ะก่อนที่จะไปมันก็จะมีช่วงเวลา overlap กันนะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละเป็นผู้ที่เลี้ยงอาอินมาตั้งแต่ที่อาอินนั้นถูกเสกปุ้งขึ้นมาให้เกิดนะคะโดยท่านเอ่อบรรท่านเทพบรรพการชิงเทียนค่ะก็เสกขึ้นมาเหมือนกับแบบเป็นของขวัญให้หลานชายเออก็หลานชายก็คือท่านหยวนฉี่เนาะก็ให้มาเป็นของขวัญให้มาแบบเป็นเพื่อนเล่นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือได้เคยพบกันตั้งแต่ช่วงเป็นเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหมีความสัมพันธ์พัวพันกันมาอย่างลึกซึ้งทีเดียวค่ะแต่ส่วนที่เป็นในจุดนะคะในจุดที่เอ่อเริ่มเรื่องเริ่มราวเนี่ยหวานว่าเขาก็คงจะเน้นไปที่ท่านสัจเทพหยวนฉี่นะคะตัวน้อยของพวกเราเนาะไปทำให้พิธีนะคะนิพพานของเฟิงอินนั้นน่ะมันมันพังทลายไปค่ะซึ่งการนิพพานในครั้งนี้จะทำให้ สมบูรณ์แบบนะคะเป็นฟีนิกซ์หงเพลิงที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีพลังนะคะสุดๆเลยค่ะเร็วมากๆนะคะถือว่าเร็วสุดๆค่ะเพราะว่าอันนี้มีตั๋วพิเศษนะคะจากท่านเทพบรรพการชิงเทียนนั่นเองแล้วก็ความเร็วณจุดนี้นะคะของเฟิงอินเนี่ยก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยานะคะกับทางเผ่าของนกยูงนะคะนำโดยองค์หญิงฮวาซูค่ะซึ่งองค์หญิงฮวาซูนี้ต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีในการบ่มเพาะมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือท่านเฟิงอินเนี่ยอยู่ๆค่ะไม่นานไม่นานเลยนะคะก็จะได้นิพพานครบแล้วก็สามารถจะมีพลังที่สูงสุดขึ้นสู่ขั้นแบบเทพเจ้าแล้วนะคะก็ทำให้เกิดความอิจฉากับฮวาซูเป็นอย่างมากค่ะเรื่องราวต่างๆมันก็เลยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ความน่าหยุมหัวของหยวนฉี่ก็คือว่าในช่วงเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาหลงนะคะหลงไหลค่ะ <laughs> หลงไหลในความสวยงามของฮวาซูนั่นเองนะคะก็จะมีความตามใจฮวาซูค่ะก็จะทำให้พวกเรารู้สึกแหมหมั่นไส้นะคะสำหรับเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์หรือว่าเซินอินนี้นะคะจะ on air ถึงสองแพลตฟอร์มด้วยกันค่ะนั่นก็คือเครือข่ายของโรงหานนะคะ Tencent Video ซึ่งในประเทศไทยก็คือ วี ที วี Thailand นะคะแล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ Mango ที วี ค่ะรวมทั้งหมดแล้วนะคะจะมี สี่สิบ ตอนเต็มๆให้พวกเราดูกันเต็มอิ่มเลยนะคะก็จะเน้นเรื่องราวความรักนะคะโชคชะตาของคูชิงค่ะคูชิงนะคะคูชิงหรืออาจินนะคะก็จะเป็นชื่อของพระเอกของพวกเราในตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่สามอาณาจักรร่างนะคะแต่ว่าชื่อจริงๆก็คือท่านสัจเทพหยวนฉี่นั่นเองค่ะแล้วนางเอกของพวกเราก็มีหลายชื่อเช่นเดียวกันนะคะเฟิงวินอาอินนะคะแล้วก็ตำแหน่งมีเฟิงหวงนะคะแล้วก็เออเหมือนชื่อจีนเนาะมันมีหลายๆสถานะแล้วก็มีหลายๆชื่อให้พวกเราได้ได้ได้ยินกันเอาง่ายๆค่ะเรื่องนี้จะเป็นแนวผจญภัยแฟนตาซีนะคะแล้วก็ต้นมะเดื่อบรรพกาลสวยมากๆเลยค่ะต้นที่มีแสงสีส้มๆแดงๆทองๆนะคะซึ่งเดี๋ยวหวานจะได้รู้แล้วล่ะสำหรับในวันที่ ในวันที่ สิบเอ็ด นะคะที่จะถึงนี้ว่าศัพท์ไทยนะคะใช้ภาษาสวยหรูว่าเรียกว่าอะไรนะคะแต่ในนิยายที่หวานเล่าไฮไลท์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนี่ยใช้คำว่ามะเดื่อบรรพกาลนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะรับฟังก็สามารถจะรับฟังได้เลยนะเพราะว่าเรื่องเซินอินนะคะหวานเปิดสาธารณะนะคะตั้งแต่ไฮไลท์แรกไปจนถึงไฮไลท์ที่เก้าสิบเจ็ดนะคะไฮไลท์สุดท้ายกันเลยทีเดียวค่ะฟังได้นะคะผ่านทาง YouTube นี่แหละเอาละค่ะครูชิงนะคะมาดูน้องหวังอันวี่กันหน่อยค่ะหวังอันวี่นะคะปกติแล้วไม่ค่อยเห็นน้องเขาจะแต่งตัวเล่นแบบไอจีน costume โบราณเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีบ้างค่ะส่วนเรื่องนี้แหละจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะแล้วก็ได้เห็นน้องเขาเต็มๆเลยนะคะสำหรับหวังอันวี่ในชุดจีน costume โบราณค่ะก็ดูแล้วนะคะต้องเป็นผู้มีสถานะสูงส่งค่ะเพราะว่าเขาเล่นเป็นเทพเจ้านะคะแล้วก็เป็นบุตรของสัจเทพที่แท้จริงอ่ะคือพระเจ้าที่แท้จริงถึงสององค์ก็คือท่านแม่นะคะแล้วก็ท่านพ่อซึ่งทั้งแม่ทั้งพ่อก็เคยแบบเอ่อรับหุนตุนมาแล้วนะคะจนเกิดโศกนาฏกรรมของ ของของอะไรดีของผู้ชมมาแล้วนะคะก็เป็นอันว่าทีนี้มาจุดของของลูกบ้างนะคะลูกนี่ก็ รุนแรงกว่ารุ่นของพ่อกับแม่อีกนะคะเพราะว่าต้องดับสลายไปถึงสองครั้งนะคะร่างไปก่อนนะเพื่อนๆแต่ว่าโชคดีที่ว่ามีกระบี่นะคะมีมีอาวุธที่ท่านสัจเทพไปเจียเนี่ยมอบให้ลูกมาตั้งแต่เด็กนะคะกระบี่หยวนเซินนะคะนั่นแหละก็จะทำให้ ร่างจิตวิญญาณนะคะของพระเอกของพวกเราอยู่ในนั้นก่อนนะคะซึ่งแม้กระทั่งนางเอกเองก็ยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เห็นร่างแท้ๆเนี่ยของหยวนฉี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะหลังจากนั้นค่ะในตอนที่จากกันครั้งสุดท้ายนะคะนางเอกถึงรู้ว่าเอ้าสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือเป็น ดวงจิตวิญญาณนะคะของพระเอกที่อยู่ในกระบี่หยวนเซินนั่นเองแต่ไม่เป็นไรนะคะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในแนวเทพเจ้าค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่เป็น director นะคะผู้กำกับของเรื่องนี้ได้ให้ความมั่นใจกับพวกเราส่วนหนึ่งในคืนงานของเหวยป๋อนะคะว่าเรื่องนี้เขาทำมาให้จบหวานมากๆค่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะได้เห็นนะคะน้องเจ้ารู้ซืออยู่ในเฟรมเดียวกันกับน้องหวังอันวี่ในช่วงตอนจบนะคะเพราะว่าในส่วนของนิยายต้นฉบับเนี่ยตอนที่จบเรื่องซันอินเนี่ยยังไม่มาค่ะ หยวนฉี่ยังไม่กลับมานะคะต้องรอค่ะรอไปจนถึงนู่นแหละใกล้ๆจะจบภาคของท่านเทียนฉี่เยี่ยหมีนะคะถึงจะกลับมาสำหรับ ท่านหยวนฉี่ค่ะจุดที่เป็นจุดปมของเรื่องแล้วก็น่าติดตามนั่นก็คือนะคะความเป็นมาต้นกำเนิดของอาอินนั่นเองค่ะอาอินนั้นเราจะเห็นว่าจะเป็นสัตว์น้ำควบแน่นใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ไงจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณส่วนหนึ่งของเฟิงอินนะคะแล้วก็ไปตกอยู่ในตกอยู่ที่ด้านหลังของต้าเจ๋อซานอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งต้นกำเนิดจริงๆก็ไม่ใช่สัตว์น้ำควบแน่นแต่อย่างไรนะคะเพียงแต่ว่าการการเกิดมาแบบนั้นการไปตกของจิตวิญญาณแบบนั้นมันทำให้เข้าใจผิดนะคะแล้วก็ปมเรื่องต่อมาก็คือไอ้มันเป็นวิญญาณฉีปราณชั่วร้ายอันไหนกันนะมันมาจากไหนนะแล้วความแค้นของมันคืออะไรนะคะอันนี้คือปมที่สองปมที่สามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เผ่าของนกเอ่อนกยูงนะคะมันต้องการอะไรแล้วจุดที่สี่เออจุดรวมๆเป็นจุดที่สามแล้วกันเพราะว่าที่เผ่านกยูงเนี่ยมันมีถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อนะคะกับเผ่านกอินทรีค่ะที่ทะเลจีนใต้นู่นแหละนะคะแล้วก็เผ่านกอินทรีนั้นก็มีเหมือนคดีจะใช้คำว่าฆาตกรรมเลยก็ไม่ได้เป็นคดีของการหายตัวไปของเราผู้อาวุโสที่มีพลังบ่มเพาะมายาวนานนะคะอยู่ๆก็หายตัวไปหายตัวไปซึ่งทางด้านเผ่านกอินทรีก็งงมากๆเลยว่าเอ้าไปไหนนะคะซึ่งณจุดนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับทางเผ่าของนกยูงซึ่งอยู่ติดต่อกันนั่นเองแล้วคู่เนี้ยไม่ถูกกันนะเพื่อนๆไม่ถูกกันแล้วเผ่านกยูงนี้ก็โอ้โหโดยฮวาซูก็ใช้มันยาสาไถมาขอยืมนะคะอาวุธวิเศษของคูชิงไปนะคะแล้วอาวุธวิเศษของคูชิงต่อมาคูชิงก็ไม่ได้คืนอีกเลยค่ะเพื่อนๆซึ่งอาวุธนั้นของคูชิงนะคะได้มา เป็นของขวัญจากอาจารย์ของเขานั่นก็คือท่านตงหัวนะคะ ท่านตงหัวมอบให้ครูชินก่อนที่ท่านตงหัวจะเสด็จขึ้นไปบนดินแดนเทพเจ้าค่ะ ซึ่งณจุดนี้เป็นจุดที่น่าเสียดายมากๆสำหรับอาวุธวิเศษชิ้นนี้นะคะ จะตกไปอยู่ในมือของฮวาซูค่ะ แล้วก็ปมเรื่องที่ห้านะคะ ที่สร้างความน่าตื่นเต้นให้กับเรื่องนี้นะคะ ก็คือว่ามันจะจบอย่างไรนะคะ <laughs> มันจะจบอย่างไรค่ะ เพราะว่าชิงลี่นั้นมีพลังมากเลยนะคะ แล้วในท้ายที่สุดในสงครามสุดท้ายเนี่ยคือชิงลี่โอ้โหเนรมิตตัวเองเนี่ยให้มีหน้าตาเหมือนกับท่านผู้อาวุโสนะคะฉางฉิงเลย ท่านสังฆราชฉางฉิงซึ่งเป็นเอ่อเหมือนกับพี่สาวของตัวเองอะไรแบบเนี้ยคือเนรมิตตัวเองให้แบบอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเหมือนกับว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะคะ มาจากซีซั่นที่หนึ่งของตำนานรักสองสวรรค์นะคะ ส่วนใครจะมาปรากฏตัวเป็นท่านพ่อท่านแม่ของครูชิงพระเอกของพวกเราด้วยหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูกันนะคะ <laughs> จะได้เห็นไปเจียจะได้เห็นซางกู่ไหมเอ่ยนะคะ แล้วก็เราจะได้เห็นท่านสัจเทพเทียนฉี่แวบๆไหม จริงๆแล้วถ้ามีช่วงที่เอาไปฝากไว้ไว้กับท่านตรงหัวเนี่ยน่าจะได้เห็นท่านสัจเทพเทียนฉี่นะคะ หลายๆท่านก็คงอาจจะอยากรู้ว่าแล้วท่านสัจเทพเทียนฉี่ไปไหนนะคะ ก็คือมันเป็นช่วงที่สัจเทพเทียนฉี่ก็ไปตามหานะคะเอ่อร่องรอยใช้คำว่าร่องรอยดีกว่าของท่านเอ่อเทพเจ้าเอ่อเทพธิดา นะคะ ท่านเทพธิดาเยี่ยหมีอ่ะท่านเทพธิดาดวงดาวแล้วก็จันทรานะคะ โดยที่ไม่ได้วนเวียนอยู่ที่สามอาณาจักรค่ะ ท่านเทียนฉี่นั้นนะคะ ใช้คำว่าทะลุไปมิติอื่นนะคะ ซึ่งถ้าพวกเรามามานั่งวิเคราะห์ดูก็เหมือนกับว่าโอเคเออไปในจักรวาลอื่นนะคะ อย่างเช่นเอเรียนน่ะ <laughs> ไปในเออดาวดวงอื่นอะไรแบบนี้นะคะ พอวิเคราะห์การกระทำของท่านเทียนฉี่แล้วก็ท่านก็เข้าๆออกๆนะคะ ดินแดนแห่งแห่งความตายอ่ะไอ้ตรงที่เป็นเอ่อนรกภูมิหรือว่าดินแดนที่เป็นแม่น้ำเมืองพออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือไปไปดูว่ามีร่องรอยของการจะไปเกิดใหม่นะคะ ของท่านเยี่ยมหมีไหมอะไรแบบนี้ ซึ่งเซินอินของพวกเราก็ไปนะคะ เออเรียกว่าเซินอิน ถ้าเออนางเอกอะค่ะอาอินของพวกเรานะคะ ก็เข้าเข้าออกออกจนเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ของหนึ่งภาค หนึ่งภาคคำว่าหนึ่งภาคของของผู้ดูแลโลกแห่งนั้นน่ะก็คือว่าในหนึ่งร่างของเขาอ่ะมีสองวิญญาณนะคะสำหรับผู้ที่ดูแลดินแดนใต้พื้นพิภพอยู่ดินแดนหลังความตายอะค่ะก็มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมากมายเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็น่าจะเป็นที่หลงไหลนะคะของพวกเราแล้วก็มีดาราที่พวกเรารอคอยที่จะดูไม่ว่าจะเป็นน้องเจ้ารู้ซือนะคะซึ่งน้องเจ้ารู้ซือไม่ได้ถ่ายทำเรื่องไหนเอาไว้แล้วอ่ะมีในสต็อกแค่เพียงเรื่องนี้ตำนานรักผนึกสวรรค์ซึ่งก็จะ on air นะคะช่วงเนี้ยธันวาคมไปไปจนถึงน่าจะน่าจะนิดๆของมกราคมแล้วหลังจากนั้นพวกเราต้อง รอยาวๆเลยนะคะ กว่าที่จะได้ดูม่านมุกม่านหยกกันนะคะ ก็คงได้เห็นน้องเจ้ารู้ซือในเรื่องของงานอีเวนต์หรือว่าเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้ามากกว่าที่จะได้เห็นเป็นตัวซีรีส์ยาวๆนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะ หวานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งเรตติ้งแล้วก็ในเรื่องของกล่องด้วยนะคะ รางวัลค่ะ แล้วก็ภาพลักษณ์ที่สดใสนะคะของน้องลู่ซือนะคะ ในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นการรวมทั้งบทที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คุณหลี่อวินลุ่ยค่ะ มาในบทของหงอี้นะคะ หงอี้เด่นมากเพื่อนๆ เป็นนะคะ ราชาปีศาจของเผ่าจิ้งจอกนะคะ ในที่สุดแล้ว แล้วก็ในช่วงของของที่จบนะคะ ในในซีซั่นที่สองนี้ก็คือมีพลังขึ้นไปเกือบที่จะขึ้นไปสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าแล้วนะคะ ส่วนขึ้นไปจริงๆเลย ขึ้นไปอยู่โน่นจริงๆ พร้อมกับองค์หญิงเผ่าอินทรีเนี่ยก็คือในภาคของท่านสัจเทพเทียนฉี่เยี่ยหมีนะคะ ก็คือเป็นซีซั่นที่สามของตำนานรักสองสวรรค์นะคะ โอ้โห เรื่องนี้มีความเกี่ยวข้อง มีความเชื่อมโยง แล้วก็มีความสนุกมากๆเลยในเนื้อเรื่องนะคะ แต่ถามว่าต้องเข้าใจต้องจำได้ทุกอย่างไหม ไม่จำเป็นค่ะ เรามาดูกันได้นะคะ ผ่านทางหน้าจอเขามีวิธีทำให้เราเข้าใจเรื่องราวค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ หวานทำคอนเทนต์รัวๆเลย ถ้ามีเวลาก็แวะเข้ามาเก็บกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ